สวัสดีครับ พี่สวัสดีเขาหน่อยพี่
អូ
ចាចាចាគាត់ថា សួស្តីបង
អ ឺជំរាបសួរ
เจียมเจียมสัวแปลว่าอะไรครับเนี่ย
เอ่อជំរាបសួរแปลว่าสวัสดี
ง่วงแล้วพี่
ง่วงแล้วจ้า
หน้าง่วงมากเลยนะครับ
ใช่น่าง่วงมาก
อันนี้คือคนกัมพูชานะครับ
อือหือเพิ่งทำตาเสร็จเมื่อกี้
เพิ่งทำตาเสร็จเมื่อกี้เอ้ยเพิ่งทำ facelock facelock
อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นล็อกเป็นล็อก
พี่พี่ฝากเอารูปเอาตรงนู้นให้ผมหน่อยพี่โต๊ะเอ้ยการ รูปก่อนทำนะครับ อันนี้คือก่อนพันผ้านะครับ ผมจะให้ดูว่าทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะฝากถือนิดนึงครับ
กัน
อ่านี่นะครับ พอดีผมไม่อยากขึ้นไปห้องผ่าตัด เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนคุณหมอนะครับ ผมเลยนั่งรอด้านล่างนะครับ ให้ดูการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้า เขาอาจจะมึนนิดนึงมึนใช่ไหม
ใช่มืนค่ะเพิ่งเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้
บอกเขาหน่อยว่าคุยกับเขาหน่อยว่าเป็นไงสบายดีไหม
จ้ะបងក៏សួរថាមិនដែរបងក្នុងខ្លួនយើងឥឡូវហ្នឹងធម្មតាដែរ
អឺខ្ញុំ feel ធម្មតាដូច
ធម្មតា
អត់មានអីព្រោះថារៀងឈឺកន្លែងបន្តិច
โอ
កន្លែងបន្តិចប៉ុន្តែឲ្យខ្ញុំវិលមុខវិលអីអត់ទេ
โอเคเขาบอกว่าก็อาการของเขาก็ไม่มีอาการเวียนไม่มีอะไรแค่เหมือนเจ็บตรงแผลนิดๆหน่อยๆค่ะช่วงล่าง
อ่า นี่แล้วก็มีแผนต่อไปจะทำตาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำตาพรุ่งนี้
ทำตาวันไหน ทำตาพรุ่งนี้โปรดติดตามตอนต่อไปพรุ่งนี้
จ้ะ จ้ะพรุ่งนี้ทำต่อจ้ะ
อ่าเดี๋ยวให้ ให้เขาพันผ้าเลยครับทีมงานครับอ่า
จ้ะบองโอเคไฮไฮ
รบกวนรบกวนพันผ้าหน่อยนะครับ อันนี้คือจะให้ดูสดๆนะครับ ว่าทำเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ พันได้เลยพันได้เลยนะครับ นี่นะครับ
ជំរាបសួរ Hi
พันได้เลยครับ ใช่ เป็นคนกัมพูชานะครับ ทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยขั้นตอนของธีรพรเนี่ยก็เสร็จแล้วก็สามารถกลับบ้านได้บางคนก็อาจจะอยากกลับแบบนี้เลยนะครับ แต่เราจะมีผ้าให้นะครับ เพื่อเป็นการให้มันดูซอฟต์หน่อย เวลาไปเดินหงเดินห้างนะครับ เพราะว่าที่เราเนี่ยทำเสร็จแล้วก็เดินห้างได้เลยนะครับ ก็มาด้วยปัญหานะครับอ่า ตาตกนะครับ แล้วก็ อายุอายุเท่าไหร่นะครับ อายุ
สี่สิบหก
อายุสี่สิบหกนะครับ
<laughs>
อ่าพี่ อ่านได้เลยนะครับ นี่นะครับแหม อ่าตอนนี้ทีมงานมานะครับพันผ้านะครับ นี่คือก็อยากให้ อ่าผู้เข้ามาใช้บริการก็สามารถไปใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ อาจจะมีผ้าพันให้ดูซอฟต์นิดนึงนะครับ เวลาออกไปไหนมาไหนนะครับ เดี๋ยวนี้กินโจ๊กเตรียมโจ๊กอะไรกันเลย ตรงไหนอ่ะ มันมันไม่คลินิกมันมืดเปิดเปิดไฟให้หน่อย <laughs> มืดตึ๊ดเลย พอดีตอนนี้คลินิกอาจจะดูมืดนิดนึงนะครับ
ก็ตีหนึ่งกว่าแล้ว
อ๋อ <laughs> ง่วงง่วงไหมพี่
ง่วง
พี่ลองถามเขาเป็นภาษากัมพูชาหน่อยง่วงไหม
ចាចាសួស្តីបងបងល្ងុយគេងអត់ម៉ោងមួយជាងឯងបង
<laughs> เขาเขาเมออยู่ อีกทีนึง ง่วงไหมพี่
មកងុយគេងអត់បង
អត់ផង
โอเคไม่ง่วง
ไม่ง่วง ไม่ง่วงด้วย
បើឲ្យនៅនោះវាមកមួយថ្ងៃហ៎
โอเค
อ่า ตอนนี้เป็นการถ่ายภาพนะครับ เก็บเก็บเอาไว้ดูนะครับ
มา
ก็
โอเคได้มาอยู่จะทันเขา
อ่าเชิญนั่งก่อน จะไม่ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งถ่ายภาพก่อนครับ
โอเคโอเคถ่ายรูป
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
คิดว่าเสร็จแล้ว
ยังยังยังถ่ายรูปก่อนอ่า
อ่าโอเค
ถ่ายรูปใช่
เดี๋ยวมองกล้องนะครับ
จ้ะ
อ่าหนึ่งสอง อ่าหมุนตัวนิดนึงครับสี่สิบห้าองศาครับ มองจุดสีส้มนะครับ ขออนุญาตหันกลับมานิดนึง กลับมานิดนึง
นี่
อ่ามองนี่ครับ
ก็เขามาด้วยปัญหาอะไรนะพี่ตาตกใช่ไหม
อ่าหมุนตัวไปนิดนึงครับ โอเคครับอ่า
หย่อนคอย
ตาตกแล้วก็ตรงเนี้ยข้างบนตรงเนี้ย
หนึ่งสองอ่าฝั่งนี้ครับมองนี่ครับ มองตรงนี้นะครับ
เขาก็รู้สึกไม่มั่นใจนะครับ
อ่าหนึ่งสองเก้าสิบองศานิดนึงครับ
แต่ว่าถ้าเกิดทำตาแล้วน่าจะเปลี่ยนเยอะกว่านี้นะ
ใช่ใช่
แต่วันนี้ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้ทำ
หนึ่งสองเรียบร้อย
ทำวันไหน
พรุ่งนี้
ครับขอบคุณ
พรุ่งนี้
อาจารย์บอกว่าวันนี้หมดแรงละ
ครับ
อาจารย์หมดแรง
ណា
ลูกค้าเยอะ
โอเคจ้ะ
นี่ครับ เดินได้ปกตินะครับ นี่ โอ้โห ใช้ชีวิต ชิวๆเลยนะครับ กินโจ๊กพี่กินโจ๊ก ก็จะมี อาหารอ่อนๆให้ทานนะครับ ก็สามารถกินโจ๊กได้
អឺ យើងចង់កណ្ដៃ បានតើ
โอเคจ้องจ้องมาจอง
ปกตินะครับ
โอเคไม่จะชม
เปลี่ยนเยอะมากเลยนะครับ
Thank you.
กินได้เลยพี่ตามสบาย
ตอนนั้น
กินได้เลย
Okay.
เพราะว่าเราต้องให้กินยาด้วยนะ
Mm, very good.
Very good นะ
Very good.
ภาษา
ละออ
อร่อยอร่อย
ละอออร่อย
ภาษา
ชะงัน
ฮะ
ชะงัน
ชะงัน แปลว่าอะไรครับ
อร่อยไง
อร่อยนะครับ ก็ทานโจ๊กได้ปกตินะครับ แล้วก็ มีน้ำ
ได้เหรอ
น้ำขิง
អត់អី ល្មមអ៊ុនអ៊ុន
ร้อนๆ
โอเค
เขาว่าไงนะ
It's still warm.
หนูถามว่าข้าวร้อนไหมบอกว่าไม่ร้อน
อ๋อเขาบอกไม่ร้อน
กำลังหิวเลยเนี่ย
หิวหิวข้าวป่ะครับ
ก็ตีหนึ่งแล้วจ้า
ตีหนึ่งแล้วนะครับ นี่คือเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับเนี่ย ขออนุญาตนั่งด้วย ใครที่ยังไม่กินข้าวนะครับ
Mm. You want some?
ก็ว่า
Mm. So good, man.
อืมโซกูดนะครับ
<laughs>
ก็ทำเสร็จแล้วก็กินกินอาหารได้ปกตินะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตได้เลยนะครับ เดินได้ไม่ต้องนั่งรถเข็นนะครับ
Mm, I'm done. អស់អាច
หืม
អាចហើយ
ញ៉ាំតិចទៀតណាញ៉ាំឆ្នាំ
ញ៉ាំបាយច្រើនដែរ
បើមិនអីទេថ្ងៃហ្នឹងណា
นี่มากับพี่คนนี้เป็นอ่าเป็นล่ามนะครับ จากอ่า กัมพูชานะครับ นี่ครับ
I love here so much because the people take care very good.
อ่าเขาบอกว่าที่นี่ดูแลดี ใช่ไหมครับ ผมแปลถูกปะ
เขาบอกว่าชอบที่นี่มากที่นี่ดูแล take care ดี
อ่าที่นี่ที่นี่ดูแลดีมากเลยนะครับ ก็ใครที่อยากทำนะครับ อยากกินโจ๊กแบบที่นี่นะครับ ก็มาทำ facelock นะครับ เราจะมีโจ๊กให้นะครับผม แล้วก็ จริงๆหลายคนเนี่ยจะต้องต้องทานเพราะว่ามีการอดอาหารมานะครับ แล้วก็ต้องมีมียาให้ทานด้วยนะครับ พี่แล้วนี่พักพักอยู่แถวไหนพี่ พักพักอยู่แถวไหน
ធ្វើហ្នឹងហើយធ្វើអីទៀតបង
ហើយ
ធ្វើអីទៀត
ញ៉ាំច្រើនហើយយើងទៅគេង
Okay.
ស្អែកមកម្ដងទៀត
អឺហឺ
พักพักแถวไหนพี่
គាត់ថាម៉ោងប្រាំពីរ
พักพักอยู่แถวไหน
ผักตัวนี้แหละอืมใช่ใช่
อ๋ออยู่ข้างหลังนี้นะอ๋อครับผม ก็คนไข้ก็พักอยู่ด้านหลังคลินิกนะครับ กลับบ้านได้กลับบ้านได้เลยนะครับ แต่ว่าบ้านเขาจริงๆอยู่ ที่ที่ไหนนะพี่ อเมริกาใช่ไหม
ใช่บ้านอยู่อเมริกา
เป็นคนกัมพูชาที่อยู่ในอเมริกาแต่ตอนนี้จะมาพักที่กรุงเทพนะครับ
ใช่แล้ว
ก็ใครที่มาจากต่างประเทศก็ติดต่อให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีที่พักให้ด้านหลังคลินิกนะครับผม
You you cook it?
หืม
Who cook, who who make it?
เออ มีไป
Oh, <laughs> okay. It's very good.
เขาถามว่าใครท
อ๋อ อร่อย อ๋อ ถามหาถึงตอนนี้ธรรมดาจะหาหมอนะครับ ตอนนี้ถามหาแม่ครัวแล้วนะครับ ว่าใครเป็นคนทำนะครับ อร่อยมากเลยนะครับ เขาไม่ทานหมูแล้วครับ
เขาไม่ชอบกินเนื้อเวลาตั้งดึกอ่ะใช่
อ๋อไม่ชอบกินเนื้อ เป็นเป็นเหมือนมังสวิรัติอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อาหารกลุ่ม
นี่คือเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับ
ดีละ
គាត់អត់មានសួរសំណួរអីយើងទៀតបងហ៎
โอเค
อืม
เขาถามว่าพี่มีต้องการถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
อ๋อจะถามอะไรไม่เป็นไรให้เขากินก่อนบอกให้เขากินก่อนค่อยคุย
เดี๋ยวไอ้ยำสั้นนะยำสั้น
เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวติดคอให้เขากินก่อน
อือหือยำสั้น
มีคนถามว่าเปิดคลินิกคลินิกเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอคะอ๋อไม่ใช่ครับจริงๆก็ปิดประมาณแล้วแต่เคสนะครับตีตีสองตีสามก็มีบางวันนะครับ บางวันก็เที่ยงคืนก็เลิกก็ครับแต่ว่าคลินิกเราจะเปิดประมาณ บ่ายโมงนะครับใครที่จะมาก็เชิญเชิญได้นะครับบ่ายโมงนะครับผม ก็จะปิดดึกนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเปิดสายนะครับผม โอ้โห เรียบเลย
អត់ចេះអត់ញ៉ាំសាច់ហ៎បងបាត់អីហ៎
ด็อกเตอร์มา
อาจารย์
ជំរាបសួរ
เอาเนี่ย หมอครับ
ជំរាបសួរ
หมอชลธิศครับกลับบ้านแล้วครับ <laughs> มีคนถามว่าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอคลินิก
อ๋อ ยิ่งกว่ายี่สิบสี่
<laughs>
Action ไหม
เขาถามหาคนทำ
เขาเขาว่าไงเอาอะไรเองนะ
เขาถามคนทำใครทำโจ๊กอร่อย
ธีรพรทำโจ๊กเอง
มีคนถามเปิด ยี่สิบสี่
They all did very good.
อ่า very good เลยครับ อืม
And all the staff take care very good too.
อื ม
It's not
Please speak in Cambodian.
uh uh I love the way they oh ចង់ ផ្លេចខ្មែរ
<laughs>
เขาว่าเดี๋ยวจะลืมเป็นภาษากัมพูชา
อ่า
អឺនាងខ្ញុំ love អូចាំ
ให้เขาพูดภาษาอังกฤษก็ได้
อ๋อเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไรอ่ะ
<laughs> เขาอยู่แต่อังกฤษเขาอยู่แต่อังกฤษ
เดี๋ยวอะไรวะ
អឺខ្ញុំចូលចិត្តនៅមន្ទីរពេទ្យនេះព្រោះពីព្រោះមន្ទីរពេទ្យនេះល្អមែនទែនអឺមិនត្រឹមតែដុកទ័រល្អទេព្រមទាំង all the staff អូ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวอะไร
All the staff take care very good
อืม
too.
អឺបងប្អូនណាចង់ធ្វើមុខឲ្យស្អាតកុំភ្លេចមក ธีรพรคลินิก
อ่าเหมือนเป็นภาษาอังกฤษปนภาษากัมพูชาผมฟังไม่ออกเลย <laughs> ขออีกทีหนึ่งครับแปลหน่อยครับ
เขาบอก ใช่ใช่ เขาบอกว่าถ้าพี่น้องเขาอยากสวยก็อย่าลืมนะมามามาที่คลินิกธีรพรที่เขาทำใช่
อ๋อ ถ้าใครถ้าใครอยากสวยก็ให้มาที่ทีธีรพรคลินิก
ใช่ใช่เขาบอกว่าเขาพอใจที่มามามาเสริมสวยที่นี่
อ๋อพอใจกับผลงานที่
ใช่
អឺ
ออกมา
ក៏ចង់ឲ្យនិយាយម្ដងទៀតអត់និយាយជាខ្មែរទាំងអស់
โอเคถามว่าตรงตรงจำเป็นให้เขาพูดเป็นภาษากัมพูชาหมดเลยไหม
อ๋อเอาเอาที่เขาสะดวกไม่อยากบังคับ
ก็ថាមិនក៏បានដែរ អត់អី
อยากพูดอะไรพูดเลยบอกเขา
អឺ
យើងចង់និយាយក៏បានដែរអត់អី
อืม
និយាយបានធម្មតា
อืมอยากพูดอะไรพูดเลยบอกเขาเลยครับ
ចាយើងនិយាយមិនក៏បានដែរអត់អី
ឥឡូវហើយនៅ
ហើយ
អូខេ
อ่าอยากพูดอะไรพูดเลยครับ
ចាមកអញចង់ណែនាំអីអត់ហើយអស់ហើយយើងមានមានត្រូវណែនាំអីទៀតអត់
ណានអឺសូមបងប្អូននារីដែលមានបំណងចង់មកកែសម្ផស្សកុំភ្លេចមក clinic ธีรพร វាក៏ពិតជាល្អ
โอเค
เขาว่าไง
เขาว่าถ้าพี่ที่หญิงเขาอยากสวยอยากมาอยากอยากอยากมาหาที่สวยๆที่ที่อยากเสริมสวยอยากอยากอย่าลืมนะมามาที่ละคร
อ่า อ่าใครอยากสวยก็มาที่ธีรพรนะอ่าอันนี้คือทานทานครบหมดแล้วผมเกรงใจเขาไง
ใช่จ้า โอเคจ้ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวพอแล้วก็ได้ครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำตาต่อ
โอเคจังบ้านนะ จ้าพรุ่งนี้มาทำตา
พรุ่งนี้มาทำตาต่อ
จ้าสะอายเธอก็มาเธอพลายตาเต็ดบ้านนึง
อ่า
អឺ ហឺ
จังส่งสมัยฮายบ๊าย
บ๊ายบายครับ
បាយប
บาย
ครับผมเดี๋ยวสอนไหมนิดนึง
ាយ ជម្រាប លា។
<laughs> อ่าขอบคุณครับแล้วทานยาทานอะไรแล้วเนาะ
ทันแล้วจ้า
อ่านี่เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูผ่านๆว่าเราอยู่มีที่พักอยู่ใกล้ๆนะครับนี่ก็สำหรับใครที่อยากทำนะครับที่พักอยู่ใกล้มากๆครับเรียกว่าเดินเดินไปได้เลยครับนี่ก็คือพี่คนนี้เป็นล่ามที่พาคนกัมพูชามานะครับแล้วก็ให้มาดูว่าโอ้เขาก็ดูแลกันดีนะครับคลินิกเราเนี่ยมีที่พักอยู่ด้านหลังนะครับเป็นโซนเหมือนเรียกว่าโรงแรมก็ได้ครับชื่อว่าเบสไอคอนนะครับถ้าใครอยากจะทำเสร็จแล้วเดินชิวๆมาเอาสัมภาระมาไว้ใกล้ๆคลินิกก็ต้องจองนะครับนานนิดนึงนะครับใครจะมาก็ต้องจองให้เรียบร้อยนะครับนี่คือโรงแรมถึงแล้วครับใกล้ๆครับเนี่ยก็เดินได้ปกตินะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะมาทำตาต่อคือเหมาะกับคนที่แบบทำหลายอย่างวันนี้ทำนิดทำหน่อยมาทำแผลเดินใกล้อะไรเงี้ยและใกล้ห้างด้วยนะครับเราก็จะรบกวนเขาแค่ตรงนี้พอนะครับให้เขาเข้าไปพักนี่นะครับขึ้นลิฟต์ได้มียาให้แล้วก็มีอาหารอ่อนๆให้นะครับส่วนห้างเราจะอยู่ใกล้ห้างนะครับไอคอนสยามนะครับที่พักนะครับคลินิกก็อยู่ใกล้ๆนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับน่าจะประมาณตีหนึ่งแล้วมั้งครับเนี่ย ตีหนึ่งครับ ก็คลินิกก็กำลังจะปิดครับ หมอก็เมื่อกี้เดินลงมาแล้ว แล้วก็ตรงนี้จะมีรถไฟฟ้านะครับ ผ่านนะครับ ใครที่สะดวกนั่งรถไฟฟ้ามา ก็มีรถไฟฟ้านะครับ สถานีเจริญนครนะครับ ลงที่ไอคอนสยามก็ได้นะครับ แล้วก็เดินมานิดนึงครับ ตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศริมถนนนะครับ เขาบอกวันนี้ดวงจันทร์สวยนี่ผมยังไม่เห็นดวงจันทร์เลยวันนี้ โอ้ นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ